ค่ะ ตอนนี้น้องพลอยถึงไหนแล้วคะ ตรงนี้เข้าไปหุบเขาภูเวียงแล้วนะคะวิสวยจังเลยมาค่ะ น้องพลอยตัวน้อยจะพาเพื่อนๆเที่ยว พิพิธภัณฑ์ภูเวียงไปเลยค่ะ อันนี้เรามาอยู่ข้างในนะคะ เขาจำลองนะทุกคน นี่ ไหนดู มีน้ำตก เด็กๆตื่นเต้นมาก คนก็ค่อนข้างที่จะมาเรื่อยๆนะคะ เด็กน้อยตื่นเต้น อันนี้ไดโนเสาร์อะไรนี่ กิน กินนารี ไมมัส กินนารีไมมัส ตรงไหนวิทำไมตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย ไหน ก็ดีค่ะ เหมือนจริงเลยเนาะ เหมือนจริงมากเลยเนาะ ฮะ ถ่ายไหมล่ะ?